เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐอเมริกา บล็อก Tumblr ที่ใช้ชื่อว่า Swiket ของเคทลิน แมคนีล นักดนตรีชาวสกอตแลนด์ ได้โพสต์ภาพของชุดเดรสชุดหนึ่ง พร้อมตั้งคำถามว่า ชุดเดรสชุดนี้มันเป็นสีอะไรกันแน่ ระหว่างสีขาวทองหรือสีน้ำเงินดำ โดยเธอบอกว่า เธอให้เพื่อนดูหลายคนแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ ที่ทำให้กลายเป็นประเด็นใหญ่โตเพราะว่าเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ชื่อดังอย่าง BuzzFeed ได้ส่งต่อภาพภาพนี้จนได้รับการแพร่หลายในวงกว้าง โดยในช่วงเวลา แปด ชั่วโมง ก็มีคนเข้าไปคลิกดูชุดเดรสชุดนี้ว่าเป็นสีอะไรกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านวิว หลังจากนั้นคนดังในโลกทั้ง Taylor Swift Jaden Smith และ Anna Kendrick ต่างก็ทวีตถึงเดรสชุดนี้ โดยสองคนแรก ฟันธงว่าเดรสชุดนี้เป็นสีน้ำเงินดำ ส่วนคนหลัง บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ชุดเดรสนี้มันต้องเป็นสีขาวทองสิ จากนั้นไม่นาน ทั้งนักกีฬา นักข่าว ก็เริ่มพูดถึงเดรสชุดนี้ พร้อมติด แฮชแท็ก TheDress จนเมื่อช่วงสายของวันศุกร์ตามเวลาในประเทศไทย กระแส TheDress ก็เดินทางไปหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงเมืองไทยด้วย ซึ่งแน่นอนว่าในไทยก็ไม่ต่างกัน ตรงที่คนที่มองเห็นชุดเดรสชุดนี้ก็มองสีไม่ตรงกัน บ้างก็ว่าบอกว่าเป็นสีขาวทอง บ้างก็บอกว่าเป็นน้ำเงินดำ การอธิบายในเรื่องนี้จากเพจ Facebook ของหมอแมวได้บอกไว้ว่า การที่คนมองเห็นเป็นคนละสี เป็นเรื่องของ Entoptic Phenomenon ที่เกี่ยวกับการรับรู้สี เพราะการรับแสงสีขาวแบบชัดๆ ต้องอาศัยการทำงานของเซลล์รับแสงทั้ง rod และ cone และอาศัยการผสมแสงเช่นแดงเขียวน้ำเงินรวมกันเป็นสีขาว การทำงานของโคนของทุกคนก็ทำงานต่างกันเล็กน้อยอยู่แล้ว เฉดสีที่รับได้ก็ต่างกันเล็กน้อย การทำงานของ rod ที่รับความเข้มแสง เวลารับแสงสีขาวก็จะคล้ายๆกับกล้องถ่ายรูป คือเวลาถ่ายรูปสีขาวจัดก็จะกลายเป็นสีเทา ตาคนเราบางคน เวลามองสีขาวจัดก็จะมองเห็นเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าได้ และยิ่งเมื่อมีสีอื่นเทียบ สีก็จะยิ่งเพี้ยนขึ้นกว่าเดิม หมอแมวบอกว่าถ้าจะอธิบายสั้นๆ คือสีขาวเวลาแสงน้อย เราก็อาจจะเห็นเป็นสีฟ้าหม่นอยู่แล้ว พอเจอสิ่งที่เหมือนสีเหลืองอยู่รอบๆ และเจอตัดแสงเข้าไปอีก สมองก็จะมองเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีเหลืองทอง แต่ถ้าเจอสีฟ้ามาขนาบข้าง สมองก็จะปรับแสงมองเป็นสีดำ อีกหนึ่งภาพที่อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีคือภาพภาพนี้ครับ คุณผู้ชมมองไปที่สีตรงช่อง A และ B ซึ่งความจริงแล้วสองช่องนี้เป็นสีเดียวกัน แต่เงาและการประเมินแหล่งกำเนิดแสงของสมองทำให้เราเห็นสีที่ต่างกันไปได้ ชุดเดรสที่ดังไปทั้งโลกนี้เป็นของร้านเสื้อผ้าที่มีชื่อว่าโรมันในประเทศอังกฤษ โดยมิเชล บาสต็อก fashion director ของร้านได้บอกว่า ชุดเดรสนี้สนนราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท และหลังจากที่เป็นกระแส ยอดขายในเว็บออนไลน์ของเดรสชุดนี้ในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมาก็พุ่งทะยานขึ้นไปกว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าหลังจากนี้ น่าจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกด้วยครับ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือภาพของมิเชล บาสต็อก ที่สวมใส่ชุด TheDress ชุดนี้อยู่ ซึ่งก็น่าจะให้คำตอบได้ดีว่า เดรสชุดนี้เป็นสีน้ำเงินดำครับ Noppatjak Attanon ค้นคำตอบ รายงาน